สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูติวแสนสนคนสวยคนดีคนเดิมกันอีกแล้ว ภาษาไทยวันนี้ขอเสนอ สระเปลี่ยนรูปและสระลดรูป คราวที่แล้วนะคะ สระเปลี่ยนรูปและสระลดรูป คุณครูได้นำเสนอสระอะเปลี่ยนรูป เปลี่ยนจากสระอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ วันนี้เราจะมาพบกับสระอะไรนั้น ตามมาดูกันดีกว่าค่ะ สระเอะ ดอ เอะ เดะ ดอ เอะ กอ เมื่อมีตัวสะกดสระเอะ ตัวสระเอะนะคะ จะมีตัวสระอะ จะกลายเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู กลายเป็นคำว่า เด็ก อีกหนึ่งรอบนะคะ ดอ เอะ กอ เด็ก เปลี่ยนจาก สระอะตัวนี้นะคะ กลายเป็นไม้ไต่คู เห็นไหมคะ สระอะจะหายไป กลายเป็นไม้ไต่คู เรามาลองฝึกอ่านคำที่สะกดด้วยสระเอะกันดีกว่าค่ะ คำแรกนะคะ หอ เอะ นอ เห็น ลอ เอะ กอ เล็ก จอ เอะ บอ เจ็บ ปอ เอะ ดอ เป็ด นอกจากสระเอะแล้วนะคะ วันนี้ขอเสนอสระแอะ มันก็จะคล้ายๆกับสระเอะค่ะ สระแอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ ขอ แอะ แขะ อันนี้จะเป็นแบบไม่มีตัวสะกดนะคะ แต่เมื่อมีตัวสะกด เราจะอ่านออกเสียงเป็นแบบนี้ค่ะ ขอ แอะ งอ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ เช่นเดียวกับสระเอะเลย นั่นก็คือเปลี่ยนจากอะเป็นไม้ไต่คูแบบนี้ค่ะ กลายเป็นคำว่า ขอ แอะ งอ แข็ง จบไปแล้วนะคะสำหรับภาษาไทยสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูปวันนี้ วันนี้นะคะ สระเอะกับสระแอะ เมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้ไต่คู อย่าลืมกลับไปฝึกฝนและทบทวนกันบ่อยๆ แล้วนักเรียนจะพบว่าภาษาไทยไม่ยากเลย สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ